สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Ultraman Z Delta Rise Core
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ ไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
อืม ultraman ลืมหัว เฮ้ย ไม่ใช่หักใช่ไหม
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
อ่ะ ไม่ได้หัก
ข้ามปีข้ามปี
<laughs> นึกว่าหัก
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
Ultraman Z Delta Rise Core
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ก้มหน้าครับ เงยหน้าฮะ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
ก้มตัว
ได้
เอนตัว
อยากพบสักทีใครสักคนที่
อะไรวะ <laughs> เงยก็ไม่ค่อยได้ เอนก็จะยังไม่ค่อยได้อีก
พร้อมจะรักกับฉัน
เออ เอนได้ไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ ในตัวเกาะไหล่นี้จะมีจอยอยู่ตรงนี้นะครับ ขยับได้นิดหน่อย อ่ะ กางแขน หมุน หมุนแขน ถ้าไม่ติดไหล่ก็น่าจะหมุนได้รอบอยู่นะครับ มันติดเกาะไหล่ ก็ได้แค่นี้
ใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจ
งอศอก
เดินไปด้วยกันให้เธอมารักกับฉันและมารวมแบ่ง
ในแค่นี้ ต่อยหน้าตัวเองได้ไหม
ให้เหมือนอยู่
เช็ดน้ำตา
ฝันไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น
ถึงอยู่ ถึง ถึง
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
ข้อมือครับ
ยันให้ฉันได้มัน
ขยับได้ทั่วๆไปนะ อ่ะ แล้วก็จะมี เหมือนเหมือนจะมีไบเซป อ่ะ คล้ายๆก้ำกึ่ง จะว่ายังไงดี ไอ้ตรงนี้มันเป็นบอลจอยอ่ะ เนี่ย มันเป็นแบบ เนี่ย ก็เหมือนจะเป็นไบเซปให้ได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี butterfly joint ครับ วืบ วืบ นี่ นี่ มี วืบ เตะมาข้างหน้าครับ ติดแล้ววะ อืม เตะมาข้างหน้า เตะไปข้างหลัง ติดตูดแน่เลย ติด หลังมีตูด ติดครับ เตะไปข้างหลังได้เท่านี้
คนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน
อืม จากนี่
ไม่พอ
เตะมาได้เท่านี้
ว่า
งอเข่า
อย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
ข้อเท้า
จะรักใคร
ปลายเท้า
ก็เจ็บกลับมาทุกที
หมุนได้ นี่ ถึงนี่ จริงๆก็น่าจะหมุนได้ได้ อุ๊ย หลุด อ๋อ เป็นบอลจอยอยู่นี่ครับ เห็นแล้วนะครับ <laughs> หลุดครับ อ๋อ แปลว่าพื้นเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีลงสีเงินกับสีทองทับๆลงไป
ใจกับเรื่องแบบนี้
มีสีก็ถลอกง่ายดิ
ข้ามปีถึงที่นิสัย
ก็พอจะนั่งไขว่ห้างได้นะ
ไม่สนใจ
นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ได้
ที่ยังไม่มีใคร
กางขา
จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
โอ้ ฟังเสียงแล้วเหมือนจะไม่รอดนะฮะ เหมือนจะแตกหัก เฮ้ย เอา อ่ะ เพื่อท่านผู้ชม แหก เจนเจน
ขอแค่ใครสักคน
ยืนง่ายนะครับ จับยืนยืนเลย มือ มือ ultraman นี้มหาศาลมาก มีปืนยิง ปิ้วปิ้ว <laughs> แล้วก็มือ มันจะกวัก กวักเรียก มานี่ อืม มือกวัก มือสวัสดี แล้วก็มือ มือกำอาวุธ มือเตรียมต่อสู้ ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ มันก็นะ มือไว้ใส่ part effect แล้วก็มือไว้ใส่ part effect อีก
จะเป็นเธอได้ไหม
เอฟเฟกต์พลังที่ใกล้หมดครับ
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้
วิธีเปลี่ยนก็ว่าต้องดันนี้ขึ้นปึ๊บ อ่า
เธอมารักกับฉันและมารวมแบ่งปัน
แล้วก็ปักเข้าไป
อยู่บนสวรรค์ในบาร
นี่
หรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกัน
อ้าปากได้
โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
งาบ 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 มีวิธีอื่นไหมเนี่ย ต้องยัดอย่างเดียว มือเป็นยาง นี่ เชนเชน ไว้หลุด แล้วก็ part พลัง นี่ หมุนได้ วืบ แล้วนี้ก็ต้องหมุนได้ อ่า หมุนได้ แล้วก็จะมีที่ปักมือ แต่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ย ขยับไม่ได้นะครับ แข็ง มีแค่นี้ที่ทำได้ ขยับความกว้างของมือครับ นี่ก็จะประมาณวิว แล้วก็ อืม ค่อนข้างที่จะสุดแขนอยู่นะ นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือจริงๆแล้วมันแค่มือเดียวก็พอวะ เออ นั่นสิ เดี๋ยวนะ <laughs> มือเดียวมันก็อยู่ไหม เออว่ะ มือเดียวก็อยู่นะ อ่ะ สมมติว่าเป็นอย่างเงี้ย นี่ยังไง เสิร์ฟอาหาร <laughs> เอาจานวางเข้าไปนี่ เสิร์ฟอาหารได้เลย ถ้าตามกล่องนะฮะ หน้าตาน่าจะเป็น Alpha แปดไหม นี่ Alpha แปด ผมรู้สึกว่าผมชอบตัว Alpha แปดมากเลย มันสวยมากเลยนะ Alpha แปดนะ ดูดิ สีเงินตัวนี้แบบสว่างอ่ะ อันนี้สีเป็นหม่นหม่น นี่ผมคิดไปเอง ดูจากมือเหมือนเขาใช้ด้วยกันได้นะ มือไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ ยืมมือสักข้างหนึ่งนะ เออ แค่มือเดียวก็ได้ ผมก็ เลื่อยเปื่อย ไม่ต้องถึงกับสองมือนะฮะ มือเดียวก็ได้ นี่ นะ เอาละครับ เอาละครับ Delta Rise ได้ไหมครับ ได้ไหมฮะ Delta Rise ครับ Delta Rise ก็สวัสดีได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี นี่ มารยาทดี Alpha แปด และ Delta Rise สำหรับ part นี้มันดึงออกจากกันได้นะ นี่ ก็จะได้ part สายฟ้า ใส่ได้ นี่ หลบๆก็จะประมาณนี้ มีช็อตไฟฟ้าได้ เฮ้ย <laughs> เอาเป็นมือเนี่ย ก็เสียบใส่นี้ พืด จะเป็นนาจาได้เลย อย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นฉาบ <laughs> เออ เป็น Ultraman ตีฉาบ ดุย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  <laughs> เออ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Ultraman Z Delta Rise Core นะครับ Ultraman Z Alpha Age Mary Son Goku Natasha Romanoff Snow Suit Android ยี่สิบเอ็ด Doctor Strange Playmaker Kamen Rider Zero One Mister Satan อาร์ ทู ดี ทู Chogokin Iron Man Mark ห้าสิบ Ray Vis อาร์ ทู ดี ทู Revotech Iron Spider Amazing Yamaguchi First Order Stormtrooper Recoome Dodoria Scarecrow โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โว้โว้โว้ โว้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  โว้โว้โว้ โว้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  ฮ่า